สมควรแก่เวลาแล้วถอนสติออกฟัง ถ้าได้ทำแล้วไม่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจ คำว่า ทำบุญ ทำบุญอาหารใจ ทำทานอาหารกาย ในตัวของเรามีกายกับมีใจใช่ไหม ถ้าไม่มีใจก็เรียกว่าคนตาย พระพุทธเจ้าหาศีลธรรมมาสอนคนเป็นไม่ใช่สอนคนตายเราเป็นคนเป็นไหมล่ะคนมีชีวิต พระเจ้าสอนให้ทำอะไรทานศีลบุญ ศีลกับบุญไม่ค่อยทำกันนะ พวกยุ่งอยู่นั่นพวกทำบาป เลี้ยงร่างกายจิตร่างกายเลี้ยงเท่าไหร่ก็เฒ่าก็แก่ก็เก็บก็ตายรักษาเท่าไหร่ก็เฒ่าก็แก่ก็เก็บก็ตาย ประดับประดาสวยงามเท่าไหร่ก็เฒ่าก็แก่ก็เจ็บก็ตายพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปไหนแล้ว เอาอะไรไปด้วยล่ะ รักษาดีๆเลี้ยงดีๆตกแต่งดีๆเอาไปด้วยไหมเผาทิ้งหมด ใจล่ะ ใจตายไม่เป็นเอาอะไรไปนี่ฮะ นั่น ดูใจคือการทำบุญถ้าใจนิ่งก็เป็นบุญพาดูเมื่อกี้ดิ1 นาทีเป็นยังไงนิ่งไหมสงบไหมสุขไหม คนเราไม่ชอบความสุขชอบวุ่นวายคนเราชอบยุ่งคนเราชอบวุ่นวาย ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดเอา เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาใครก็ปรารถนาติดโฉมนุษย์สปฏิ ลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐติดฉังพุทธสมุปปาดัง การได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นลาภอันประเสริฐติดฉังสัทธรรมัสสวนัง การได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นบุญกุศลเป็นลาภอันยิ่งใหญ่แล้ว มันมีแต่ลาภเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่แล้วแต่เราทำไมมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปเรา ใจทุกดวงอยากเกิดมาเป็นนี่แหละเป็นมนุษย์พบศาสนาอยากปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเพื่อ นั่นไม่ต้องมาแก่มาเก็บมาตายมีโรงพยาบาลแห่งเดียวที่ไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายคือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าถ้ารักษาได้แล้วไม่มีเกิดแก่เก็บตายมาจากไหนหรือไม่เชื่อ ก็ไม่ดูใจไม่เห็นบุญจะเชื่อได้ยังไง ไปดูแต่มรดก มรดกคืออะไรร่ำรวยสวยงามหาให้เจอนะ หาเจออะไรตื่นขึ้นมาฉันอยากร่ำรวยตื่นขึ้นมาฉันอยากสวยงาม แต่งของบูดของเน่าสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย สังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ของดีของงามเท่าไหร่มาห่อของปฏิกูลสกปรกนอนกอดของปฏิกูลสกปรก เอา หาให้เจอนะ ถ้าหาไม่เจอก็ติดน้ำมันน้ำลกนี่แหละ ปุ่น ของเหตุบาปท่านที่ติดฟังน้ำมัวบ่ได้ฟังเพราะฉะนั้นหาข้าวน้ำซ้ำปลาหาเงินหาทองก็บ่ได้คือกันเด้ ตั้งแต่หาบุญมาก็ยังบ่ได้คือกันเด้เพิ่นพายินพาฟังก็บ่ได้ยินเด้ ตายไปทบหน้าชาติหน้าก็หูหนวกท่านตัว เขาแก่จังหาพี่น้องมาจังไหนดอก เจ้าของบ้านก็ได้ ไม่แม่นว่าได้เบิ่งแต่บ้านเฮาดิเนี่ยเขาเจ้าส่งไปต่างประเทศเป็นนี่ หลวงพ่ออินคือพระญาติโยมเฮ็ดไปทั่วแต่ ทั้งเทศทั้งคุยกัน ฝึกตึกติฮอดไสแล้ววันนี้ ฮะ ว่าหลวงพ่อให้กันให้จะไปม่วนมาเด้อเถียวรุ่น พระบ่อึดดอก ว่าให้จังไหนบ่อยู่บ่สนใจไหม ว่าให้ก็ถือว่าจังไหนเนาะ ฮะ ก็น้องมักยากฟังเด้อนะ จากว่าก็น้องมักยุ่งเว้าเรื่องดีๆงามๆบ่เอานี่ ยากบ่เบิ่งลมหายใจเข้าออกมีความสุขบ่ ได้ซื้อบ่ลมเข้าออกอ่ะ คันว่ามีลมไปแล้วเผาทิ้งแล้ว ของรักษาดีๆของบูดของเน่า หลวงพ่อไว้สันง่าย ทรมานพระทรมานเณรน้อย เทศให้ล่าซะก่อน เพราะว่าคำของโบราณจะพอกินพ่วมอยากจะพอปากพ่วมเครียด นั่นเป็นกองของน้อยขาแม่เพิ่นมีประวัติมาเข้าใจบ่บัดนี้ หรือว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเรียนไว้เรียนซื่อๆติ อันปากนี่ว่ามันก็ทะเลาะกันกับตัว นั่นงามเครียดงามโกรธกัน ปิดปากไว้ตัวบัด กำลังหิวจะเฝ้าฉัน แต่ทางโยกกำลังหิวจะเฝ้ากินนั่นจะเฝ้ากินพ่วมอยาก มันเกิดความโลภ ก็เป็นของขอน้อยขาแม่ตัวละ ลูกชายเดี๋ยวไปไถให้แต่หน้าแต่ลึกเด้อปุ่นครอบครัว เดี๋ยว ผู้แม่ก็ยากทั้งตำข้าวหาบน้ำทั้งเห็ดนี่ยังเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวเลี้ยง หมาเลี้ยง น้องไปลงหลอกโรงเรียนอย่างทั้งหุงข้าวตะก้อนมันส่วน ได้ง่ายคือทุกมือบ่ นั่งเป่าไฟวออยู่หันติก็เพราะท่านบ่ได้ใส่บาตรน้ำเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่ลุกตะเดือขึ้นมาดังเขาเป่าไฟอ่ะ วัตถุมือนี่โอ้ย มุตไลหลวงหามาให้นายหลวงหามาให้เขาบ่ตำน้ำบ่ตัก ไล่เอาไล่เอาอยากกินอย่างไล่เอาไล่เอา <coughs> มาชวนไปเขาวัดโยม บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานวันศีลวันพระเราเด้อ ผมยุ่ง นั่นเห็นว่าคำตอบอ่ะ อยู่ซื่อๆดิขี้ตัวแล้ว จะไปถิ่มเด้อว่าท่านหลงทางเด้ตั้งอกตั้งใจว่าจะเดินทาง ตามทางแนวทางของพระเจ้าเพื่อจะเห็นทางไปสวรรค์เด้เห็นบ่สวรรค์เมื่อกี้นี่สวรรค์ในอกนรกในใจเบื้องหนึ่งหน้าที่เห็นบ่ นับแต่เกิดมาเบื้องจักเทียเบื้องใจอ่ะ เอากระมังสองใบมาใส่ไว้นี้ อันหนึ่งของแต่งใจอันหนึ่งของแต่งกายมันมีจักอย่างของแต่งกายอ่ะ ฮะ นับมึงรู้หายุงหายากหาบุญหาไว้ก็เอามาแต่งของบูดของเน่า เอามาแต่งของเฒ่าของแก่แต่งไปไหนรักษาตัวไหนก็เฒ่าก็แก่ก็เก็บก็ตายใจบ่เฒ่าบ่แก่บ่เก็บบ่ตายคือบ่แต่ง เอาทุกที่สุดคือหาที่เกิดบ่บัดเนี่ยเอามาแปลมึงรู้บัดจะเกิดบ่ได้เด้จะเกิดกับลูกกับหลานเขาก็บ่เกิดบ่ได้เขาขี้ข้านเลี้ยงให้เกิดสองคน นั่น ที่ทุกข์ว่าบัดเนี่ยเอา หรือบ่เสียว่ามีใจบ่หรือบ่เสียว่ามีภพหน้าชาติหน้าติ คนมาเกิดมาแต่ไสสัตว์สารสิ่งมาแต่ไสซั่นคือหลายแท้ ก็ไปจากใจคนนี่แล้ว นึกว่าใจตายบ่เป็นนี่ นั่นมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้วมาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญ นั่นเดี๋ยวเอาเมียบุญเต็มเปี่ยมนี่จึงมีอวัยวะสังขารร่างกายมาพบคำสอนของพุทธเจ้าแล้วเอาจังใดอีก บ่สนใจเรื่องพระพุทธศาสนาก็แล้วท่านละ หวังให้โควิดเศร้าก็บ่เศร้าแล้ว ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาพินาศฟังดู พินาศหมดโลกว่าเดี๋ยวนี้ พระเจ้ามาเตือนคักๆบางประเทศก็เจ้าบ่รักษาแล้วเฒ่ามาแล้วขี้ข้านเลี้ยง อยู่ต่อไปสิตายอยู่ดอกนั่น เห็นบ่ ผมข้าผู้เฒ่าผู้แก่เขาเฮ็ดบ้านเนี่ยอยู่เงินเดือนเงินดาวก็เบิ่งแล้วมีคน หมอไปเลี้ยงไปเบิ่งผลเด้ มานี่ก็อายุเกิน60ว่าเป็นโรคนี่บ่เบิ่ง ปล่อยทิ่มตายโลดอยู่ต่อไปอีกสิตายอยู่ดอก นั่นอยู่ต่อไปเป็นภาระ ของประชาชนของหมู่ของพวก เปียกเงินรัฐบาลตัว นี่แต่ประเทศไทยเนี่ยแล้วทำทายานหลายมันบ่เฝ้าบ่ฟังหรอก ไปเรียยุทธรรมยุเหวใส่สิพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายบ่มี มีแต่ของพระพุทธเจ้ากันรักษาได้แล้วอ๋อบ่มีเกิดแก่เจ็บตายจะมาจะใส นั่น พยายามให้ออกตนญาติโยมลูกหลานให้เข้าใจอยู่ นั่นหาความมีออกจากใจอันใจบ่มีอีหยังแต่เราไปได้สวรรค์นิพพาน มันมีรักมีโลภมีลูกมีหลานมีนั่นมีนี่เต็มหัวใจอยู่ ที่ไปใส่ได้คือเขาเดินทางมีของไหม ถ้าของก่อนถ้าของก่อน นั่นผู้บ่มีของไปหอดใส่แล้วหอดบ้านแล้ว นั่นเพราะนั้นจึงอยากให้เฮ็ดจุดนี้มันบ่ได้ซื้อถ้าได้ซื้อหลวงปู่บ่บอกหรอก อยากให้เฮ็ดทำบุญ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นพระพุทธเจ้าก็แปลให้ฟังแล้วเขาเพียงบ่เบิ่งจุดนี้ ก็สิเบิ่งแค่ไหนมันฆ่าแต่ความยุ่ง ฆ่าแต่หมอนรกเผาหัวใจอยู่หั่นน่ะ ที่ว่าของดีติร่ำรวยสวยงาม อ๋อ เพิ่นหนีจากความร่ำรวยหนีจากความสวยงามตัวพระพุทธเจ้า เพิ่นพาหนีจากเด้ บัดนี้เฮาสิบ่เฮ็ดนำพระพุทธเจ้าติ ฉันไม่มีบุญสิว่าสันติแม่น ว่ามีบุญจะได้เกิดเป็นคนเด้อ นั่นมันมีปัญญาเถียงเด้กันบ่มีปัญญาก็บ่มีบุญบ่มีบุญยมนั่นน่ะ เอาต่ำลงไปคกอ่ะ สร้างลงไปมันแล้วโลกอ่ะ รีบเฮ็ดเด้อ เฒ่าแก่ใหญ่รีบนั่งสมาธิภาวนาทุกมื้อทุกมื้อเด้อ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ มีธรรมบุญย่อมคุ้มครองผู้ทำบุญ ไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก นั่นญาติพี่น้องลูกหลานมาทำการทำงานจะคนเน้นหนักให้ภาคทำบุญ นั่นบ่ได้ซื้อเด้กันได้ซื้อหลวงพ่อบ่บอกได้ซื้อบ่เบิ่งลมหายใจเขาออกเป็นหยังบ่เบิ่ง <coughs> คนเฮามักหยง เอาเบิ่งโลด เสียใจทุกข์ที่สุดนี่บัดนั่นเจ้ากรรมนายเวรเขาไปค่อยถ่ายอยู่ท้องทางสองแพร่งทางไปสวรรค์กับทางไปนรก คุณตาคุณยายตั้งอกตั้งใจว่าจะไปทำบุญจะไปดูทางไปสวรรค์เคยดูไหม เอาอย่างตอบเขา เป็นผู้เฮ็ดทุกมือโอ้ยฉันทำทุกวันฉันเห็นทุกวันทางไปสวรรค์เอาไปนะถ้าดูทุกวันเห็นทุกวันไปนะ นั่นคำของพระเจ้าปัจจตังรู้จำเพาะตนผู้ดูรู้เองเห็นเอง คือคนมานี่แล้วคนบ่เคยมาบางแน่คนมาถือกะ ไปถามคนบอกว่าถือกบ่เคยเห็นก็ไปบ่ถือก นั่นพระบ่เคยเห็นบุญก็บอกโยมก็บ่ ถือบุญไปทำบุญก็บ่เป็นซ้ำ ก็พระบ่เคยเห็น เดี๋ยวก็มาตีพระปัจจุบันเจ้าของ เฮ็ดได้ผู้เดียวติ เอาก็เฮ็ดนำพ่อแม่เนาะพ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าเนาะพระทุกข์ก็ทุกข์พระอดก็อดพระ นั่งสะไดมือสะไดขึ้น ขนเหนียวหนังโล้นก็เป็นคือพระพุทธเจ้าแหละเนาะ ว่ามาจะไปท่องเอามาเว้าสู่ฟังเฮ็ดแทบล้มแทบตายคือกันแล้วก็พระพุทธเจ้า ได้ดูได้เห็นนั่นฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นเนี่ย เพราะฉะนั้นจะฝากไว้ให้เน้นหนัก มันบ่ได้ซื้อกันได้ซื้อหลวงปู่บ่บอกหรอกมีปัญหาแนวใดเฮ็ดนี่โลดเฮ็ดบุญโลดเข้าสมาธิโลดนั่นล่ะบุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ บอกลูกบอกน้องบอกพี่บอกน้องคนงานมีจะคนจะคนเวลามีการมีงานบ่มี มันมีปัญหาแนวใดก็เข้ามาจุดนี้โลด เพราะการนั่งสมาธินี่แม่ นั่น บอกเขามันก็ง่ายตัว เนี่ยนักอยู่นี่เนี่ยนักภาคปฏิบัติบ่ได้ทำบุญเวลาเขาเคยเห็นก็ นั่น เจ้าพี่เจ้าภูมิเจ้ากรรมนายเวรเด้ กันเจ้าบ่เคยเห็นเจ้ามาจากไสมาจากเมืองนรกไปลงไปเมืองนรกคือเก่าเด้อแต่มาบัดนี้บ่ได้ร่างกายคือเก่าเด้ คนตาบอดคนหูหนวก เป็นได้หมดแล้วก็พอบ่สนใจเรื่องศีลธรรมบ่เชื่อพระเจ้าอ๋อ เฮ็ดบ่ได้จริงเฮ็ดบ่ได้พระพุทธเจ้ามันบ่ได้สอนเด้เฮ็ดบ่ได้เต็มคุกเต็มตารางอยู่พุ่นพระพุทธเจ้าบ่สอนคือเฮ็ดซั่นน่ะ เป็นโอกาสดีออกตนญาติโยมโดยท่านผู้เป็นเจ้าภาพมีจิตตาราตนาพระเจ้าพระสงฆ์ผู้แม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อมาเป็นจิตใจพักไว้ในศีลในธรรมในบุญในกุศล ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลาน ได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ตลอดทั้ง นี่มีจิตใจพักไว้ในศีลในทานในบุญของศีลของทานของบุญของบุญนี่สำคัญ เป็นบุญกุศลบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อพระเจ้าพระสงฆ์ได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมาร่วมกัน จงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องโดยเฉพาะท่านผู้เป็นเจ้าภาพก็ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ การงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาจึงหนึ่งอันใด จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาโดยเฉพาะในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิด ไม่ออกว่าจากไปสวรรค์นิพพานเลยว่าบ่ได้ ว่าสองสามคำบ่ได้โอ้ยเรียกตนเนาะ